เกาะอยู่ปานจุลูจีลี
พุ่นเนาะ แม่นหมดเลยเด้อนี่
มันต้องเขย่าให้มันบินลงได้นี่เนาะ
อันดิ โอ้
มาฟังพี่นะมันปักหลายนึงพี่
โอ้ ยนี่ก็เห็นลูก พาพี่น้องมาเด้เด้เด้
เป็นยิ้มอยู่
เห็นนะเห็นว่าเต็มเลยผู้
เด้ เด้
ปอ
มา
เก็บเร็วๆกวดเอาอิวเร็วๆเร็วๆโอ้
เด้
โอ้
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดียามค่ำคืน พากันมาหาแมงขนุน <laughs> หรือแมงแห่งนะ แมงขนุนอีกแล้วแมงจีนูนนี่เรียกแต่แมงขนุน
มิงจินูน
เอากระสอบมาปูพี่น้อง จนดำเลยบนต้นน่ะ
แสดงว่าบ้านเฮายัง
พุ่นน่ะเบิ่งมันบิน
อุ้ย
เฮาเสียจังได
เขย่าลง
อ่ะสติ๊กไปเขย่า
แต่บอกเคนเอาไฟจี้ลงเด้อ
จ้า
เบิ่งขนาดน้ำใบมันขนาดจนดำแน่ขนาด
มันขึ้นมาอยู่บ่
จัก
เอาข้างหน้าต่ำคนลุก
หรือว่าเฮาต้องเข้าไปปูใต้ต้นเลยหึ
เบิ่งใบข้างล่างมัน
น่ะพี่น้องเดี๋ยวบอกเคน ถ่ายให้เบิ่ง
เกาะอยู่ปานจุลูจีลี
พุ่นน่ะ แม่นหมดเลยเด้อนี่
มันต้องเขย่าให้มันบินลงได้นี่เนาะ
อันดิ โอ้
มาบอกเคนเอาลงมาจี้นี่
หมดต้นเลย เต็มเลย
จี้ลงขาวๆนี่นั่นแหละเอาลบจ้าเด็ก
ลองเบิ่งเอาจากง่าก่อน
ๆมาต่ำกว่าเนาะ
ฮันนี่
มันบ่บินมานี่มันโลด
มาอันดิ
เอาลงต่ำๆนี่
มามามา
นี่
บินขึ้นพุ่นเลยจากไหน
บ่เป็นหยัง
เป็นไง
เก็บเลย
เก็บเลย
ถุงเก็บเลย
เอา
เห็นดิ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 
ว้าวว้าวว้าว
ไฟต่ำๆไฟต่ำๆ
ให้ต่ำ
ปิดโคมเลยสติ๊ก
เต็มหัว
ๆเก็บเลยเด็กๆเก็บเลยเก็บเลย
ถ้าเข้าไปได้เหรอ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลย
ได้เสียงดังหมาครบเลย เนาะ
มันบ่ยอม
อุ้ยมันหลายเต็มพื้นเลยอ่ะ
มันยังพันได้เหยางามแบบนี้
บ่ได้อยู่น้ำสีขาวๆนี่นี่เด้นี่เด้เบิ่งดูนี่
นี่ดิ มันมาแล้วมันมาแล้ว
หัวเขา พ่อออกจากหัวเขาไหน
เห็นดิ ตกอยู่โคนต้นตักหลายกำลังมา
พ่อ
ป้อเถอะเนาะ มันบินอยู่เทิง
เอาแหย่มัน
โอเคเอาลงต่ำๆไฟค่ะมันจะมาตอมไฟ
ลงมาเรื่อยๆนี่ดินี่ดิลงมาเรื่อยๆน้องอิ๋ว
ต้นหมากตะบองเพชรเต็ม
อ่ะหนู
น้องดาไปเก็บเร็ว ข้างหลังประตุ่มเร็ว
มันรีนแต่ไม่ไหม้นี่
นี่ดิมันบินมาเรื่อยๆอยู่
นู่นนะอิ๋ว
นี่ดิบินมาเรื่อยๆอยู่
นี่จิ๊บเข้าไปได้บ่เข้าไปทางค่ะ ไปเก็บเอานี่เห็นบ่นี่
เอาเราปิดประตูไว้เหรอ
เอาง้าง
ประจำมาสิมาเอาหมากตะบองเพชร
โอ้ยไปจับต้นใบยางเขย่ากันเด้อ
เออเข้าเสื้ออีกแล้ว
ไหน
มันไปจับผู้
แล้วพ่อหันไปคืนไปเบิ่งดู
นำใบไม้ก็ยังเหลืออยู่เลยยังเกาะอยู่เลยนี่มันบนหล่น
นี่
นี่เด้ ง่านี่
นี่ท้องหลังท้องหลังอยู่มันบินขึ้นบินลงอยู่
มันไม่เกาะเต็มอยู่บ่
เกาะแล้ว
อย่างม่วนพี่น้อง
หันแม่อันหนังดำปุ๊บเลย
ไหน
ถ่ายอยู่นี่เด้อ
ง่าน้อยๆก็เป็ด
นั่งท่าเก็บ
มาเด้อแมงเด้อเขานั่งทา
เอาจิ๊บนี่ง่านี่
ง่าน้อยๆอันนี้
นี่ดิมาเรื่อยๆอยู่
สะบัดมา
ค่อยๆเงี้ยลงนั่นแหละเก็บเอาเลย
นี่
มาดิ
จวดขนาด
เอาถังให้เพื่อนให้
ทางให้เอ้ยเนี่ยน้อง
นะ
อะดา
น้องอีจกให้น้องหน่อย
ก็มัน
ต้นแรกเด้อจ้ะนี่เนาะ
นี่นี่ดามาแล้ว นี่น่ะเต็มเลย
ใหญ่กว่านี้
เต็มเลย เอาถังน้ำมาใกล้ๆเร็ว เต็มเลย
ทางไปผู้นั้นคุบ
นั่นน่ะ
น้ำดากก็อยู่
ต้องเฝ้าคุบเด้อจ้ะมันสิบ่ทัน
มันถือประทาน
ไม่อิ้วอิ้วหนึ่งหัวเข้าเธอไปเร็ว
คุบคุบ
มันไม่จิตนู่น
ตัวน้อยตัวใหญ่มาเบิด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังบินอยู่เลยก็มี
ถ้ากระโดดคุบมัน เออมันก็หา
มันเกาะอีดีอันดาพะนั่นนะทางหลังฮันดาตัวใหญ่ลูก
บ้านน้ำพืชสิอันดา
อันดาทับขี้แตกแล้ว น่ะมือประตุ่มเป็นกำเลยพวก
โอ้ยโคมกันแล้วบัดนี้เอาน้องก็โคมเอ้ย
ประตูมันก็ประตู
จังได
เปลี่ยนต้นก็
ไปย้ายต้น
มาพี่น้อง เก็บเร็ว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 มันจะบินขึ้นเร็วเร็ว
เก็บก่อนเก็บก่อนอันดาอย่า
น้องอันดาลูกย่าอยู่นิ่งๆลูก นะ
เดี๋ยวค่อย
นะ
เดี๋ยวค่อยเขย่าใหม่ หมดแล้วบ่
ยังอย่าพึ่ง
ขนาดบัตรเดียว
นี่ข้างนอกนี่
เอาเลยเอาเลย
มา
อุ้ยเขาไม่ได้เสื้อ
อันด้านแย่งมันถึงหันแม่
อันดาเขาค่อยแย่ง อันคนแย่ง
น้อยแน่ใหญ่แน่พี่น้อง
เก็บแบบมันมือด้วยจ้ะ
ข้างหลังดิมึง
มาคนเขย่าเอามาอีก
เบิด
มันบินขึ้นไปแล้ว
ถ้าบุเบิดเดี๋ยวค่อยเอาไม้พาดเอาเนาะ
เบิด
มันพาดเอาบางโตมันเกาะแน่น
เก็บเอาเลยเกาะนำต้นไม้ต้น
ว้าว
เอาเลย
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ หลายแห้งขนาดเลยเก็บบ่ทันเลย
เก็บเร็ว
โอ้
เร็วๆอิ๋ว
ป๊าด
เก็บเลย เดี๋ยวที่เขย่าใหม่
ป๊าด
ป๊าดมึง
ลูกหลานมันเก็บบ่ทัน
เร็วจิ๊บเร็วเร็ว
อุ้ย แม่มันโตใหญ่นี่
สิได้
โอ้ได้ตัว
น่ะ
เอาเด้อบัดนี้
บักใหญ่เด้อเอาเด้อ
เอาบาทสอง
เฮ้ยบัตรที่สองมาแล้ว ที่เก้า ก็ เก็บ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  ก็ประตูเต็มเลยประตู
เข้ามา
ป๊าดพุ่นน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
เก็บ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 
กำอุ้มทุ่มเลย
อ๋อตัวใหญ่อันนี้ มันฝูงผึ้งเอาโลดเด้อจ้ะนี่
เกาะแขนพ่อ
เกาะขาเกาะหัว
โซนอดโซน
ก็อยาก
ตาออซอน
เห็นต้นไม้
ตาสะออนเนาะ
ต้นน้อยๆมีเขย่ามันอยู่
พี่ ติดเต็ม
ติดเกือบ
ติดเพราะหยังเฮาเหยียบมันบ่แสดง
ก็ดัก
บางต้นก็เก็บเอาพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้อันนี้เห็นบ่
ใต้ใบ
อ๋อเพิ่นสิอยู่ใต้ใบ
อยู่ใต้ใบเบิ่งดีๆโอ้ยแตกอีลูกผู้ไฟ
เออ จักมันบินหนีเบิดเนาะเบิดนี้
อุ้ยอุ้ย
มาต้นใหญ่ทางหลังแบบนี้
พี่น้อง บอกเห็นมันยังใกล้ๆดูบัดนี้ พูดดิ
มาฟังพี่นะมันบักหลายนึงพี่
โอ้ ยนี่ก็เห็นลูก พาพี่น้องมาเด้เด้เด้
เป็นริมอยู่
เห็นนะเห็นบ่เต็มเลยผู้
นี่งาม
เห็นนะ เอ๊ะเดี๋ยวไหนเขย่าเอาบ่หรือเก็บเอา
เดี๋ยวเย็บเข้ามาใกล้ๆนี่ได้
ยกเข้ามาใกล้ๆมา
อยากหัวตำมาได้
เอาได้ กระสอบยับเข้ามาเข้ามาอีก เข้ามาอีกนั่นแหละ
เออ
อย่านั่งครับ
เอายู่ลงเลยแบบนี้
ค่อยเขย่าก่อน
โอ้ยพี่น้อง
แบบนี้โลดเด้
งาเดียวดินี่
ป๊าด หลายตู้ต้น ตาสะออนสู้ต้นโอ้ย
โอ้ เอาเร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ปล่อย
มันมาแล้ว
ว้ามัน
ตัวใหญ่
เก็บบ่ทันแบบนี้
อ้าว
แบบนี้
โอ้
เก็บบ่ทัน
เก็บทัน
จิบเอาจิบ
เดี๋ยวจะพยายามอีก ใหญ่ง่ายอยู่
นอนเก็บเดินได้
เก็บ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 
นั่งเก็บมันเก็บบ่ทัน นอนเก็บซะ
ขึ้นหัว
เออเขาเก่ง เออประตู
ได้ของอันดานั่นเขียดก็มีมัน
มาเร็ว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 
มาแล้ว มาแล้วนี่
มาเร็วจิ๊บป้าข้างหลังเขาก็มีอยู่จิ๊บตามเต็มอยู่
อาดาถือมาถือไฟให้พ่อหน่อยเด้อ
น้องดาวเป็นคนถือไฟแล้วลูก
โอ้โหไปเร็ว ไม่ตามคือคักคือคักเลยเนาะ
เนาะ ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะน้องอิ๋วบ่เคยใส่
ไม่ใช่ปะ
น้องอิ๋วกับมันขนาด
เอาไปให้พ่อไป
มันกับ เก็บขนาด
อันนี้น้ำไต้คู่ค่ะ เป็นบด
ถ่ายนี่เด้อ เหงา
เออไปเขย่าเลย
นี่เอาคมให้พ่อหน่อย
เอออยู่กับคนพ่อดู
พ่อจะไปเขย่าโคนต้น
ใต้คู่เหรอจิ๊
เอาพนักงานเก็บไปหอ
นี่นะนี่นะตัวเองที่นั่งไปไกลดินี่ ปาดมา
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังไม่จิ๊บ
ตัวใหญ่หลายอยู่ นี่ดินี่ดิ
กำอุ้มทุ่มเก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ
จิ๊บไปใส่เลย
ก็ได้จิ๊บจิ๊บอยู่
จิ๊บก็เต็มกำก็เอามาไว้ก่อนนะจิ๊บนะ
เกาะเต็มโตอันนั้นอันดาเลย นอนเจ็บแล้ว
เรียบร้อย
เบิร์ด
ต้นไม้แบบนี้
ไปย้ายต้นกันจ้า
เด้ เด้
ปอ
มา
เก็บเร็วๆกวดเอาอิวเร็วๆเร็วๆโอ้
เด้
โอ้
ต้นนี้มี
เก็บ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  โอ้โอ้โอ้มันจะออกมาทางนี้
เขย่าเขย่าอันนี้ไว้เอ้า อยู่ใกล้ที่มัน
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ บาทแรกเอามาจากซองมาสิอันนั้นเบิด
อยู่เหยียบ
พร้อมแล้วปะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอ้ย อยู่ไหนน้ำบ่พอเลยนี่น้ำหัว เริ่มมันอยู่เลย
บัตรสองของบ่หลายเนาะบัตรแรก
บาทแรกสิโคะลงบาทแรกเบิดเลยเธอเดียว นี่ไปหาต้นไม้พี่น้องต้นแบบนี้แหละนี่ ใบน้อยๆนี่
ถ่ายพี่น้องเบิ่งดูต้นนี้ แต่ต้นอย่างบ่จักจ้ะ
ใบน้อยๆนี่
พี่น้อง รุ่นกระเตาะ นี่ดิ ต้นน้อยๆนี่ นี่ดิ เก็บเก็บน้องยูลูกระวังตอด้วยนี่
มาอยู่พิษมองต้น มันแต่หัวต้น มันหล่นใส่หัวแล้วอยู่ต้น โอ้ มีแต่ต้นใหญ่ๆโอ้บินเข้าปาก ต้องอย่าว่าวหลายเด้อมันบินเข้าปาก
เว้าอยู่ผู้เดียวหั่นล่ะ
นี่ไม่จิ๊บเนาะ ใบไม้เขียวๆเด้อ เมิดง่ายนี่
เมื่อละบ่อันนี้
ไก่
เบิด
ไป
ลงประจำที่เลยเด็กๆนี่บ่
คือบ่ป้านไหน
โอ้ย
ตัวใหญ่น้องอันด้านนี่นี่
โอ้โห โอ้ขวานเกยตื้น
ลุกลุกลุก เก็บเก็บเอาเตะคู่ได้หันดาลูก
นี่มาแล้วนี่
นะนะนะ
โอ้ แม่งยัง
เก็บแมงขนุนไปเก็บแมงอื่น
เก็บเอาได้เบิดเลยลูกเธอเป็นแมลงเลย
แมงมุมดิ
โอ้ยเก็บเต้นถ้าเจ้ามันกัดมือเก็บเปิ้งเพราะ เป็นแมลงเก็บเลยเด้อแมงบอก
นี่นี่นี่อีกตัวนึงนี่
บอดมือบวกอยู่เด้
เด็กบางแล้วยายต้นเนาะ
จ้า
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
มาพี่น้องรุ่นกระเตาะ นะ นะ
เก็บเข้าไป
ตาแม่กินหนูนี่นะ
เต็มเลย เก็บน้องกันดาเก็บ
ต้นนี้ดิมันจะไปหาบ่
พูดทางพูดนะตัวใหญ่คือมุมไปมาคำบอกโคมยังมาทางที่
นี่นะเป็นได้
กันเลย
เหี่ยวเลย ติดในเสือลุงเคนฮะจิ๊บ
ว่าคือ
เบิด บ่มีมาเลย
น้องอดา
เห็นนะ
ทำอะไรกับใบไม้
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาดเดี๋ยวจิ๊บจิ๊บ
วัดพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ
จิ้มมาแล้วจิ้มมาแล้ว
พุ่นนะ พุ่นนะเห็นบ่ เอาดีๆน้องอดาลูกกำเอาเร็วๆ
เอออีว่าเขย่าเลยบ่ต้องพักเลยมันสิบ่หล่นมันสิบ่มีรอบหนึ่งรอบสอง
โอ้พี่น้อง
เก็บมาเลย
เก็บ
เก็บเร็ว มาเรื่อยๆ
แมงอะไรตายน่ะ
เขย่าลงให้มันมาตอมไฟเอา คักขนาดเลยไฟก็ได้
แมงหนูก็มี
อีหยังนะยี่ห้อบอกพี่น้องหน่อยเผื่อพี่น้องอยากซื้อ
แดนดี้
แดนดี้
ไฟส่องสว่าง
ปีน
มีทั้งหัวไฟแล้วก็มีทั้งไอ้อหย่างนะอันนี้เพื่อนเอิ้น พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ
แม่นจ้ะ
มันคือ
อ่ะเอาต้นนี้ละพากันเมือนะบอกเคนเนาะ
จ้า
สิได้ พออยากพอกินแล้วจ้ะเป็นข้างถนนเด้อพี่น้อง เอามาแย่งมาให้พี่น้องเบิ่งดูได้หน่อยได้หลายสำใดแล้ว
งาม
โอ้ย
ไปแล้ว
นี่ดี มีหลายสีเนาะ พี่น้อง
ที่เธอ
พ่อบอกว่า
มีสีดำสีแดงสีต้นๆคุณนะ ดี
สวัสดีแมงวันเนี่ย
หมานหมานพี่น้อง เมนูอย่างดีแกงใส่หน่อไม้ได้บุฮึ
<laughs> เชื่อเขาแล้ว
<laughs> นอกเหนือจากทอด
แนะนำเมนูมาตำป่น
คั่วเนาะ ตำป่นเนาะ
แกงเปิ่น
เอาวันนี้ได้เวลาเมื่อแล้วของอยากของกินเขาก็ได้แล้วครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้
บ
สวัสดีจ้า
า ไปเมื่อแบบนี้ คุณน่ะ